ก็คือในในการที่เราจะเริ่มต้นเทรดออปชันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ คือเรามองไปที่ตลาดก่อนใช่ไหมครับ อ่ะพอเรามองไปที่ตลาดอ่ะเรารู้ว่าตลาดเป็นเทรนขาขึ้นเทรน sideway หรือว่าเทรนขาลงนะครับ อ่ะพอเรารู้แล้วว่าตลาดมันเป็นเทรนไหน มันอยู่ในสภาวะตลาดไหนนะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับเรามาเลือกความผันผวน เรามาดูความผันผวนอีกนิดหนึ่ง ซึ่งนะครับเราก็ดูแบบง่ายๆเลยนะครับ เรา add indicator ที่ชื่อว่า เอ ที อาร์ เข้าไปหรือว่า average true range นะครับ เข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นว่า ตัวตลาดเนี่ยมันอยู่ในกรอบ เอ่อมันมีความผันผวนสูงกลางหรือว่าต่ำ ทีนี้เมื่อเราวิเคราะห์ตลาดวิเคราะห์ความผันผวน ทีนี้แหละครับเราถึงมาเลือกกลยุทธ์ให้เหมาะกับสภาวะตลาดณช่วงเวลานั้นๆนะครับ อ่าทีนี้เมื่อเราเลือกกลยุทธ์แล้วเนี่ยต่อไปนะครับเราก็เลือกวันหมดอายุสัญญาของออปชันนิดนึง เพราะว่าออปชันเนี่ยมันมีวันหมดอายุสัญญาเนาะนะครับ ทีนี้สุดท้ายเนี่ยนะครับเราก็มาวาง money management สักเล็กน้อยนะครับ ก็ อ่าไอตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถ นะครับสามารถเทรดตัวเซ็นห้าสิบ option ได้แบบง่ายๆนะครับ อ่ะอย่างเช่น สมมุติว่า อ่ะอย่างเช่นเซ็นห้าสิบนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะแชร์กลยุทธ์สักอันหนึ่งนะครับ ให้กับพี่ๆเนาะ อ่ะ ก็ถ้าเกิด
โอเค ครับ
ถ้าเกิดเรามองตัวราคาของเซ็นห้าสิบย้อนหลังไปประมาณหนึ่งปีครึ่งอะครับ เราจะเห็นนะครับราคาของเซ็นห้าสิบเนี่ยนะครับ ทิ้งตัวแรงๆลงมาบริเวณนะครับ เอ่อหกร้อยห้าสิบนะครับอ่านะครับราคาทิ้งตัวแรงๆลงมาบริเวณหกร้อยห้าสิบนะครับ แล้วราคา rebound ขึ้นไปนะครับ ราคา rebound ขึ้นไปนะครับทำสิ่งที่เรียกว่า swing high นะครับ แล้วทีนี้ราคาก็ย่อตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งและทำ swing high นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ย swing high รอบนี้เนี่ยนะครับ ราคาไม่ไปไหนครับ ราคาแกว่งตัวอยู่ในกรอบ sideway อ่านะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาแกว่งตัวอยู่ในกรอบ sideway เป็นระยะเวลาหนึ่งปีละ นะครับ ราคาแกว่งตัวอยู่ในกรอบ sideway เป็นระยะเวลาหนึ่งปี ซึ่ง นะครับ จำจำ step การเทรดเมื่อกี้ได้ใช่ไหมครับว่าพอเรารู้แล้วว่าตลาดเนี่ยมันเป็น sideway ทีนี้ข้อที่สองเราดูความผันผวนใช่ไหมครับ อ่ะ ทีนี้พอเราดูความผันผวนเนี่ยนะครับ ความผันผวนตอนนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าต่ำมากนะครับ เราดูเส้น เอ ที อาร์ นะครับ ถ้าเกิดเส้น เอ ที อาร์ เนี่ยนะครับอยู่ต่ำๆเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าความผันผวนต่ำซึ่งความผันผวนต่ำเนี่ยนะครับจะเป็นประโยชน์กับผู้ซื้อออปชันนะครับทำไมถึงเป็นประโยชน์กับผู้ซื้อออปชันเพราะว่า ต้นทุนในการซื้อของเขาเนี่ยถูกนะครับ ดังนั้น เมื่อเมื่อตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าตลาดเป็น sideway sideway แบบมีความผันผวนต่ำ อ่า พอมีพอตลาดเป็น sideway แบบมีความผันผวนต่ำต่อไปเราเลือกอะไรครับอ่ะเราก็เลือกกลยุทธ์ใช่ไหมครับ ซึ่งกลยุทธ์ที่เหมาะกับสภาวะตลาดช่วงนี้เนี่ยนะครับ จริงๆมันมีอยู่ประมาณสามกลยุทธ์แต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นกลยุทธ์ อันดับหนึ่งเลยเนี่ยผม เลือกกลยุทธ์ที่ชื่อว่า long straddle ซึ่งอ่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้กลยุทธ์ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่า ตัวกลยุทธ์ long straddle เนี่ยนะครับมันคือกลยุทธ์ที่เรากำลังคาดการณ์กับตลาดว่าเฮ้ยตลาดเรามองว่าตลาดเนี่ยจะไม่ sideway แล้วตลาดจะวิ่งออกจากกรอบ sideway แล้วเพราะว่าอีกวันสองวันเนี่ยจะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ย อ่าอีกวันสองวันเนี่ยมันจะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยใช่ไหมครับดังนั้นตอนนี้เนี่ยความผันผวนต่ำ ดังนั้นถ้าเกิดเราใช้กลยุทธ์ long straddle เนี่ยมันจะได้ เปรียบตลาดมากๆเพราะว่าความผันผวนต่ำแล้วอีกสองวันข้างหน้าจะมีการประกาศตัวเลขอัตราดอกเบี้ยด้วยซึ่งโอกาสที่ตลาดเนี่ยมันจะวิ่งออกจากกรอบเนี่ยนะครับมีสูงมากๆอ่าดังนั้นผมมองว่ากลยุทธ์ที่เราเลือกใช้ตอนนี้ก็จะเป็นกลยุทธ์ long straddle นะครับ เนาะก็ long straddle คืออะไรอ่ะเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันในงานสัมมนาอีกทีนึงนะครับโอเคทีนี้ พอเราวิเคราะห์ตลาดมองความผันผวนเลือกกลยุทธ์เสร็จแล้วเนี่ยวันหมดอายุสัญญาล่ะเราเลือกอันไหนดี วันหมดอายุสัญญาเนี่ยนะครับเราเลือกออปชันนะครับ ที่ใกล้จะหมดอายุเดือนนี้ได้เลยครับแล้วก็ซีรีส์ถัดไปอ่ะเป็นสองซีรีส์เนี่ยนะครับเราสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ แล้วตัวกลยุทธ์ long straddle เนี่ยนะครับก็จะมีการคำนวณ เอ่อ money management แบบง่ายมากนะครับเราลองถามตัวเรากลับมาว่าเฮ้ยเรารับความเสี่ยงในการเทรดแต่ละครั้งเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับสมมติว่าผมรับความเสี่ยงได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ portfolio แล้วผมมี portfolio อยู่หนึ่งล้านผมก็ เอา ห้าเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งล้านเนี่ยมาซื้อ option นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการคำนวณ money management นะครับสำหรับตัวกลยุทธ์ long straddle ครับผม ครับผมอันนี้ก็จะเป็นมุมมองนะครับในการเทรด
ครับผมก็
option นะครับของผมในในช่วงนี้ครับผมในสำหรับมุมมองในการมองเซ็ตห้าสิบครับครับคุณฮันครับ
ครับ ครับ ครับผมโอเคก็ จะเป็นภาพของ long straddle ก็มี call นะครับมีการ long call หนึ่งเนาะแล้วก็มีการ
ครับ
long put หนึ่ง
ครับผม
นะครับที่ เห็นแต่ว่า
long call long put ครับ
ครับแต่เป็นคนละซีรีส์กันเนาะที่ใช้
เออเป็นเป็นเป็นซีรีส์เดียวกันครับผม
อ๋อเป็นที่ เดียวกันอ๋อแต่ว่าจะอยู่ใน
long call long put
แซด สองสอง หรือเป็นคู่ของ เอช สองสอง สองสาม ก็ได้เนาะ นะครับ
ครับผม
โอเค อ่ะนี่ก็คือภาพรวมนะครับว่าที่ คุณโยเนี่ยมีการแบ่งปันนะครับในเรื่องของไอเดียการเทรดนะครับว่าณตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะเป็นในฝั่งของ เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยจะมองภาพลักษณะไหนนะครับแล้วก็การใช้กลยุทธ์ของ เซ็ต ห้าสิบ option เนี่ยจะใช้ยังไงได้บ้างนะครับคือจริงๆมันเล่นได้หลายส่วนนะมันจะเล่นแบบ ทิศทางแบบจ๋าๆเลยก็ได้นะครับ แต่ในมุมผมอ่ะหลายคนไม่ค่อยบอกนะ อย่างคุณโยเนี่ยยังเขาดีมากครับที่บอกในเรื่องของฝั่งของเอ่ออายุสัญญาครับ เพราะหลายคนเนี่ยไม่ค่อยได้พูดถึงอายุสัญญา เพราะว่าในการซื้อไปเนี่ยมันมีโอกาสใช้สิทธิ์ได้น้อยเนาะ ถ้าเกิดว่าอายุสัญญาใกล้หมดจะหมดอย่างซีรีส์ แซด สองสอง เนี่ยครับ ก็อีกไม่กี่วันเองนะคุณโยจะหมดแล้วเนาะ
ครับผม
ครับ อ่ะ นี่ก็คือนี่แค่น้ำจิ้มนะครับ อันนี้คือน้ำจิ้มนะ ยังไม่ได้ไปถึงในรูปแบบของสัมมนาเต็มๆในวันที่ ยี่สิบ เลยนะครับ อันนี้แค่นิดเดียวเองครับ